อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ไปคลิปนี้เดี๋ยว จะเอาซูเปอร์เกตกลับหัวเลยนะครับ ทดสอบดูหน่อย กุญแจ ใช้ได้ไหม โอเค โอ้ แจ๋วเลย เดี๋ยวจะกลับหัวเอาหัวไปฝั่งทางนู้นนะครับ นี่ ที่วางรองเท้า เดี๋ยวจะวางให้ดูแล้วกันว่าจะวางยังไงครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ เสียบก่อน นี่ครับ ก็จะวาง ประมาณนี้เลยนะปึ๊บนี่ แล้วเราก็ปิดประตูครับเดี๋ยวมันก็จะล็อกเองเลยนะ นี่ประมาณนี้เลย โอ้โห ฝุ่นจริงสงสัยต้อง เอาเบาะไปหุ้มเป็นหนังแล้วครับ โอ้ ดูอะดูฝุ่นนี่เห็นไหม มันเป็นกระบอกนี่ครับนี่ครับมันเป็นกำมะหยี่ฝุ่นมันเยอะ ต้องไปหุ้มเป็นหนังแล้ว ดูฝุ่นนี้อะไร ทุกคนครับผมจะให้ดูอะไรครับ เมื่อวานนะครับช่างฟ้า กุญแจสมุทรสาครครับ ลืมของ <laughs> โอ้ ซินซาโน่ด้วยนะเนี่ย นี่เคยลืมไว้ตรงนี้ นี่ตรงนี้นี่ ตรงนี้เลย ตรงนี้ครับ เมื่อกี้ผมก็ไม่รู้หรอก พอผมเหยียบคลัตช์ไปปุ๊บ เฮ้ยทำไมคลัตช์กูเหยียบไม่ลงวะ ก็ก้มลงไปอ้าว เจอครับสว่าน แบตเตอรี่ โอ้ สงสัยน่าจะแถมไว้ให้ผมแน่นอนเลยเนี่ย เอาไว้นี่แหละเดี๋ยวโทรบอกแก ต้องกดครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูอีกรอบนะครับ ว่าผมไปยืนอยู่หน้าบ้านมันจะเปิดได้ไหมไป โอเคครับ มา เดี๋ยวผมจะ มายืนอยู่หน้าบ้านแล้วกัน ว่ามันจะกดล็อกได้หรือเปล่าครับ อยู่ตรงนี้เลยแล้วกันนะ อ๋อหน้าเรา นี่ครับ โอ้ ได้เฉยเลยอ่ะ กดล็อกได้ครับ เอาลองกดเปิดดูดิ เฮ้ยไม่ได้ เอาได้ ต้องหาลายนิดหน่อยนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ ล็อก โอ้
มันจะหมดแบต
เรากินข้าวยัง
กินแล้วครับ
ได้อะไรกิน
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง พาอาจารย์ชายไปเอาของก่อนครับ โอ้ยทำไมแดดมันแรงแท้วะ
ปกติแต่ไงเนี่ยเซลตะโมงน่าจะนองตุ่มก็ไง เดา
เซลตะโมงแบบไหน
ก็เซลตะโมงเซลก็เดิมหนูเข้าพรรษาวันศีลแรกไง
นี่นะ
ไม่ไหว
อ๋อศีลแรก มีใครเข้าพรรษาบ้างครับ ผมไม่เคยเข้าเลย นี่เข้าไหม
ไม่เคย <laughs> ยกมีแต่พระนั่นแหละเนาะ เข้าพรรษา
งดเหล้าไงงดเหล้า
แต่ งดเหล้าก็งดอยู่ จากที่เคยกินหนักก็กินเบาลง
อ๋ออย่างงั้นดิ
ใช่
อีเบาที่ไหนผมเห็นกินในวันละ3 ขวด
ก็มัน limit อยู่แค่นั้น
จาก ก่อนเข้าพรรษากินวันละขวด พอเข้าพรรษากินวันละ3
ถ้าเราจะหยุดเราต้องหยุดไอ ออกพรรษามันหยุดมันได้ยาว
เดี๋ยวจะแวะไปหานิ้งหนองนะครับเอาเงิน ค่าข้าวไปให้นิ้งหนองด้วย เอ้ย
ราหมูดะหอดะใส่สร้างเจน
ทางลัดพี่ทางลัด
ลัดเดล
นี่ ทางลัดขวามือ ปรืดไปทางนี้
คอยนิดหนึ่งไป เป็นไร
โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ เป็นไงครับ ผมตัดผมใหม่ ดู เป็นยังไงบ้าง เกลี้ยงเกลาดีไหม ช่างตัดหนวดให้สั้นเกินไปเนี่ย จริงๆ แล้วจะไว้มาอย่างเงี้ย นี่ ช่างคนนี้นี่ตัด 120 บาทเลยนะ ฮะ ช่างคนเนี้ย แต่เขาตัดดีอยู่ ตัดเสร็จเขาก็นวดหัวให้ แล้วเขาก็มีไอ้เหล็กเป็นเส้นน่ะ ทิ่มหัวให้อ่ะ แล้วมันรู้สึกว่าขนลุกอ่ะ ผมถามว่าได้สูตรนี้มาจากไหน ได้มาจากยุโรปเขาว่า <laughs> แล้วก็เขาก็นวดให้เรา เขาได้สูตรนวดมาจากอินเดีย เขาผสมผสานมาจากหลายที่มากเลย เขาไปดู YouTube ช่างตัดผมที่อื่นมาไง แล้วเขาเอามาผสมผสานเนาะ มันก็คือของเขานะ ผมตัดแต่คนนี้แหละ 120 ผมก็ตัดแต่คนนี้แหละ ตัดดีครับ เขาโกนแบบนิ่มมาก นิ่มๆ เขาใช้น้ำยา เห็นไหม ดูเกลี้ยงเกลาดีเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหานิ้งหน่องกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ตั้งไฟแดงช้า
โอ้โห ไฟแดงเลยเร็วแท้ว่ะ แป๊บเดียวออกได้สามคันเอง